สวัสดีครับ แฟนรายการลุงเล่าหลอนทุกท่าน หลานเอ้ย หากพูดถึงจังหวัดกาญจนบุรี หลายคนคงนึกถึงความสวยงามของแม่น้ำแคว หรือสะพานข้ามแม่น้ำสายประวัติศาสตร์ แต่ภายใต้ความสวยงามเหล่านั้น หลานรู้ไหมว่า ผืนดินทุกตารางนิ้ว มันถูกถมด้วยศพมากกว่าหมอนรองรางรถไฟเสียอีก ย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น หรือที่คนไทยยุคนั้นเรียกว่าไอ้ยุ่น ได้ยกพลขึ้นบก เพื่อใช้ไทยเป็นทางผ่านไปตีกระหน่ำพม่าและอินเดีย เป้าหมายสำคัญคือการสร้างทางรถไฟสายมรณะ เฉลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรนับหมื่น กรรมกรชาวเอเชียนับแสน ถูกเกณฑ์มาทำงานเยี่ยงทาส ท่ามกลางไข้ป่าและความหิวโหย หนึ่งไม้หมอนคือหนึ่งชีวิตที่ต้องสังเวย นั่นคือคำเปรียบเปรยที่ไม่เกินจริงเลยครับ แต่สิ่งที่ตำราเรียนไม่ได้บอกเรา คือช่วงปลายสงคราม ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เมื่อญี่ปุ่นรู้ตัวว่ากำลังจะพ่ายแพ้ ระเบิดปรมาณูลงที่ฮิโรชิมา นายพลระดับสูงมีคำสั่งลับสุดยอด ให้ถอนทัพและขนย้ายทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่ยึดมาได้จากทั่วเอเชียอาคเนย์ ทั้งทองคำแท่ง เพชรนินจินดา และพระพุทธรูปทองคำ ลำเลียงใส่รถไฟมุ่งหน้าสู่ชายแดน
สังขบุรี
เพื่อหาซ่อน เพราะพวกเขามีความหวังว่า สักวันหนึ่ง จักรวรรดิญี่ปุ่นจะฟื้นคืนชีพ และจะกลับมาขุดเอาทุนรอนเหล่านี้ไปกู้ชาติ แต่อนิจจา วันนั้นไม่เคยมาถึง ทหารนับพันนายหายสาบสูญ ไปในป่าลึก พร้อมกับทองคำปริศนาที่กลายเป็นคำสาปเฝ้ารอผู้มาเยือน พิกัดมรณะที่เราจะพูดถึงวันนี้คือถ้ำลิเจีย
ตั้งอยู่ในเขตอำเภอสังขบุรี
รอยต่อกับทองผาภูมิ นี่ไม่ใช่ถ้ำท่องเที่ยวสวยงามนะครับหลาน แต่มันคือเขาวงกตธรรมชาติที่ซับซ้อนและอันตรายที่สุดแห่งหนึ่ง ปากถ้ำอาจดูเหมือนโพรงหินธรรมดา แต่เมื่อก้าวเท้าเข้าไป หลานจะพบกับความมืดมิดชนิดที่ว่าแสงไฟฉายก็แทบจะเจาะไม่เข้า ลักษณะภูมิศาสตร์ภายในเป็นถ้ำหินปูนที่มีความชื้นสูงมาก อากาศข้างในนั้นทั้งหนัก ทั้งอึดอัด เหมือนมีใครเอาผ้าเปียกมาโปะจมูกเราไว้ตลอดเวลา ทางเดินบางช่วงแคบจนต้องตะแคงตัวเดิน บางช่วงเป็นเหวลึกสุดหยั่งคาก ที่สำคัญ กลิ่นภายในถ้ำมันไม่ใช่กลิ่นขี้ค้างคาวธรรมดานะครับหลาน แต่มันมีกลิ่นกำมะถันผสมกับกลิ่นสนิมเหล็กจางๆ หรือบางทีมันอาจจะเป็นกลิ่นของเลือดเก่าที่แห้งกรังมานานหลายสิบปีแล้ว ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า ถ้ำลิเจียคือประตูมิติ ใครที่จิตไม่แข็ง เดินเข้าไปแล้วจะหาทางออกไม่เจอ เข็มทิศจะหมุนวนบ้าคลั่ง และที่น่าขนลุกคือ มีร่องรอยการดัดแปลงธรรมชาติ หินบางก้อนถูกวางเรียงกันอย่างมีระเบียบ เหมือนบังเกอร์ทหาร นี่คือหลักฐานชั้นดีว่า ครั้งหนึ่ง กองทัพลูกพระอาทิตย์เคยใช้ที่นี่เป็นฐานบัญชาการลับ และอาจจะเป็นสุสานของพวกเขาเอง หลานเอ้ย คนเฒ่าคนแก่แถวแม่น้ำรันตี เขาเล่าต่อกันมาปากต่อปาก ในคืนเดือนมืด วันดีคืนดี ชาวบ้านจะได้ยินเสียงประหลาดดังออกมาจากหุบเขาลิเจีย ไม่ใช่เสียงเสือ ไม่ใช่เสียงช้าง แต่มันคือเสียงหวูดรถไฟ ทั้งที่แถวนั้นไม่มีรางรถไฟเหลืออยู่แล้ว ตามมาด้วยเสียง ตึง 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 เหมือนทหารเดินสวนสนามกันนับร้อยคน และเสียงตะโกนสั่งการภาษายุ่นที่ฟังไม่ได้ศัพท์ ดังก้องกังวานสะท้อนหน้าผา มีพรานป่าคนหนึ่ง ชื่อลุงเปียก แกเคยหลงเข้าไปหาของป่าแถวปากถ้ำ แกเล่าว่า แกเห็นเงาดำรูปร่างสูงใหญ่ ใส่หมวกทรงหม้อตาล ยืนถือปืนยาวติดดาบปลายปืน ยืนนิ่งจ้องแกอยู่บนโขดหิน พอลุงเปียกกระพริบตา เงานั้นก็หายวับไปเลย เหลือทิ้งไว้แต่รอยรองเท้าบูทขนาดใหญ่ ที่ย่ำลงไปในดินโคลน ทั้งที่ไม่มีคนเดินผ่าน นี่ไม่ใช่ผีตายโหงธรรมดาที่ร้องขอส่วนบุญ แต่มันคือวิญญาณทหารที่มีวินัย พวกเขายังคงทำหน้าที่เข้าเวรยาม เฝ้าบางสิ่งบางอย่าง แม้ความตายจะพรากร่างกายไปแล้วก็ตาม คำถามคือ พวกเขาเฝ้าอะไร เรื่องราวความสยองครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองครับ เมื่อความโลภมันหอมหวานยิ่งกว่ากลิ่นธูป กลุ่มนักล่าสมบัติกลุ่มหนึ่งได้รวมตัวกันขึ้นมา นำทีมโดยนายพัน นายทุนเงินนาผู้มีความเชื่อมั่นในเงินตรามากกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเคนจิ ชายหนุ่มลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ที่อ้างว่าปู่ของเขาคือหนึ่งในนายทหารที่เคยถอยทัพเข้าไปในถ้ำลิเจีย และรอดชีวิตกลับมาพร้อมกับลายแทงเลือด พวกเขาไม่ได้ไปเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ แต่พวกเขาไปเพื่อขุด ทองคำตันละร้อยล้านอยู่แค่เอื้อม มึงจะกลัวผีหรือมึงจะกลัวจน นั่นคือคำที่นายพันใช้กล่อมลูกทีม หลานเอ้ย น่าแปลกนะ ที่ความกลัวจนมักจะทำให้มนุษย์กล้าท้าทายมัจจุราช คนดูอย่างเราฟังแล้วอาจจะรู้สึกสมน้ำหน้า หรือบางคนอาจจะเอาใจช่วย แต่ลุงบอกเลยว่า ในวินาทีที่ความโลภครอบงำ สติจะเป็นสิ่งแรกที่หายไป และเมื่อสติหายไป อาถรรพ์ก็จะเข้ามาแทนที่ทันที ทีมล่าสมบัติหกชีวิต เดินเท้าลึกเข้าไปในป่ารอยต่อทุ่งใหญ่นเรศวร ตามลายแทงเก่าคร่ำครึที่ระบุพิกัดด้วยตัวอักษรคันจิโบราณ ยิ่งเดินลึก ป่ายิ่งเงียบ จนกระทั่งพวกเขาไปเจอกับปากถ้ำที่ถูกปิดตาย มีหินก้อนใหญ่ถล่มลงมาปิดไว้ แต่มีช่องเล็กๆพอให้คนมุดเข้าไปได้ เคนจิใช้ไฟฉายส่องเข้าไป แสงไฟตกกระทบกับวัตถุบางอย่าง มันไม่ใช่หิน แต่มันคือลังกระสุนไม้เก่าที่ผุพังไปตามกาลเวลา เจอแล้วโว้ย นายพันตะโกนลั่น รีบสั่งลูกน้องให้งัดปากถ้ำ แต่หารู้ไม่ว่า ทหารญี่ปุ่นนั้นฉลาดล้ำลึก พวกเขาไม่ได้แค่ซ่อนของ แต่พวกเขาวางกับดัก หรือกับดักแบบ booby trap เอาไว้ ทันทีที่ลูกน้องคนแรกก้าวเท้าไปเตะโดนเส้นลวดสนิมเขรอะที่ขึงไว้กับพื้น บึ้ม เสียงระเบิดสมัยโลกครั้งที่สองที่ยังคงอานุภาพทำลายล้าง ฉีกขาขวาของเขาจนขาดกระจุยกระจาย กลิ่นดินปืนคละคลุ้ง เลือดสดสดสาดกระเซ็นไปทั่วปากถ้ำ นี่คือด่านแรก ผู้พิทักษ์ที่ไม่มีลมหายใจ เตือนแล้วนะว่าอย่าล่วงล้ำ แม้จะมีคนเจ็บ แต่ความโลภของนายพันก็ไม่ลดละ ใครถอย กูยิง เขาลากเคนจิและลูกน้องที่เหลือ มุดเข้าสู่โถงลึกที่สุดของถ้ำ และภาพตรงหน้าก็ทำให้ทุกคนต้องตะลึงจนลืมหายใจ กองทองคำแท่ง ประทับตราจักรพรรดิวางกองพะเนินอยู่กลางโถงถ้ำ ประกายสีทองสะท้อนแสงไฟฉายวูบวาบ มูลค่ามหาศาลเกินกว่าจะจินตนาการ แต่สิ่งที่อยู่รอบกองทองนั้นน่ากลัวยิ่งกว่า โครงกระดูกมนุษย์ในชุดเครื่องแบบทหารญี่ปุ่นเปื่อยยุ่ย นั่งคุกเข่าล้อมวงกันเป็นวงกลม ทุกโครงกระดูกอยู่ในท่าฮาราคิรี คือขวานท้องตัวเอง มีมีดสั้นปักคาอยู่ที่กระดูกซี่โครง และที่น่าสยดสยองที่สุด คือตรงกลางวง มีโครงกระดูกนายพลนั่งอยู่บนแท่นหิน แต่หัวกะโหลกของเขาไม่ได้อยู่บนบ่า แต่วางอยู่บนตัก ของกู ทั้งหมดนี่คือของกู นายพันสติแตกวิ่งถลาเข้าไปกอดกองทอง ทันใดนั้น บรรยากาศในถ้ำก็เย็นยะเยือกจนติดลบ หัวกะโหลกบนตักนายพลลืมตาโพลง ดวงตาแดงก่ำสว่างวาบในเด้าตากลวงๆ เงาดำทมิฬพุ่งออกมาจากผนังถ้ำก่อตัวเป็นร่างทหารญี่ปุ่นตัวสูงใหญ่ ไร้หัว ในมือถือดาบซามูไรยาวเฟื้อย ชิง ไม่มีการเจรจา ไม่มีการขู่ วิญญาณซามูไรพุ่งเข้าหานายพัน ดาบเดียว ชับ คอของนายพันหลุดกระเด็นออกจากบ่า เลือดพุ่งเป็นน้ำพุรดกองทองจนกลายเป็นสีแดง เคนจิและลูกน้องที่เหลือกรีดร้องสุดเสียง พยายามยิงปืนใส่ ปังปังปัง แต่กระสุนทะลุผ่านร่างวิญญาณไป เหมือนยิงใส่อากาศ แต่ดาบของพวกมันฟันเนื้อคนขาดจริงๆ ท่ามกลางความโกลาหล เคนจิเป็นเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตมาได้ ไม่ใช่เพราะเขาเก่ง แต่เพราะเขาทิ้งทองทุกแท่ง และก้มกราบขอขมาด้วยภาษาญี่ปุ่น อ้อนวอนต่อวิญญาณบรรพบุรุษ เขาคลานหนีออกมาจากนรกขุมนั้นด้วยสภาพจิตใจที่แตกสลาย หัวผมกลายเป็นสีขาวโพลน และไม่ยอมพูดจากับใครอีกเลยตลอดชีวิต
หลานเอ้ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สมบัติบางอย่างมันไม่ได้มีไว้ให้คนเป็นครอบครอง แต่มันมีไว้ให้คนตายเฝ้ารักษา ถ้ำลิเจียยังคงยืนตระหง่านอยู่ที่กาญจนบุรี ซ่อนความลับและทองคำเลือดเอาไว้ในความมืด ใครที่คิดจะไปท้าทาย ลองถามตัวเองดูให้ดีนะ ว่าชีวิตของคุณมีค่าพอกับทองคำเหล่านั้นไหม หรือคุณอยากจะเป็นอีกหนึ่งโครงกระดูกไร้หัว ที่ต้องนั่งเฝ้าสมบัติ นี่คือตำนาน ถ้ำลิเจีย สุสานซามูไร ใน อี พี ยี่สิบ ครับ ฟังจบแล้วรู้สึกยังไงบ้าง สมน้ำหน้าคนโลภหรือสงสารคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ถ้าชอบเรื่องเล่าสไตล์ประวัติศาสตร์ผสมความสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามลุงเล่าหลอนเอาไว้นะครับ คืนนี้นอนหลับฝันดี อย่าเผลอไปหยิบของใครมั่วซั่วล่ะ ราตรีสวัสดิ์ครับ